สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME รวยทะลุมิติกับดิฉันชาทินีบุญยบลค่ะ
ค่ะ และดิฉันสุรีรัตน์จุนของแท้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราทั้งสองคนนะคะ อยู่ที่งานโอกาสธุรกิจ 2011 ค่ะ และในวันนี้ค่ะน้องบูเขามีโอ้โหบูธ
ค่ะ อืม เยอะแยะมากค่ะ
SME ธุรกิจ SME แล้วก็ธุรกิจแฟรนไชส์มาออกบูธกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ
อืม ใช่แล้วเราเนี่ยนะคะ จะไปเก็บบูธแต่ละบูธมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นน้ำจิ้มเลยทีเดียวเออ
อย่างวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอแยกย้ายกันนะคะ
ค่ะ
ไปสัมภาษณ์แต่ละบูธน้องบูก็จะไปบูธหนึ่งแล้วฮอนก็จะไปอีกบูธหนึ่งในช่วงที่2ค่ะ
อืม อ่า
แต่เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะว่าวันนี้บูจะนำอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
อ่า ค่ะ โอเค ตามไปเลยไหม ไปเลยดีกว่าค่ะ
ตามไปเลยค่ะ ไปด้านในเลยค่ะ
Hey, hey, hey. I met this girl down the block from me. Used to tell myself she was too hot for me. But then I saw her at the corner store, so I ran on over just to grab the door. I got a number, we started chilling. Hey, we started buzzing and got addicted. Now I'm the one she can't live without. I bet that's her right now.
ค่ะคุณผู้ชมและผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับบูในรายการนะคะ ยืนอยู่ข้างๆแล้วค่ะ นั่นก็คือพี่ป๊อปนะคะ จากร้านกรุ๊ปไบค์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนี่เลย ร้านเรามีจักรยานเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมถามประวัติความเป็นมานิดนึงค่ะว่ากรุ๊ปไบค์เนี่ยเกิดมาได้ยังไงคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วบริษัทเราเนี่ย
ค่ะ
ปกติตอนแรกนำเข้าของจากไต้หวันมาก่อน
อืม อืม
แล้วพอเริ่มขายปุ๊บเนี่ย feedback ค่อนข้างดี
อืม
เราก็เลยทำแบรนด์ของตัวเอง
อืม
ก็สั่งทางไต้หวันเนี่ยเป็นคนผลิต
อืม อ๋อแล้วจักรยานนี้เราออกแบบอะไรเองไหมคะเนี่ย
ครับผม ใช่ใช่ครับเราจะมี 2แบรนด์นะฮะมีโจเซอิซึ่งเป็นจักรยานพับได้
อ๋อ ค่ะ อืม
ส่วนจักรยานเสือภูเขาเนี่ยเราจะใช้ชื่อว่ากรุ๊ป
อืม
ครับผม
แล้วเป็นไงบ้างคะ feedback จากที่แบบว่าเรามาเปิดเป็นของเราเองเนี้ย
ก็ค่อนข้างดีนะครับตอนนี้เรามี 2สาขาเรามีอยู่ที่สุขุมวิท39กับ
อ่า อ่า อ่า
เอกมัย
อ่ะเดี๋ยวก่อนขอถามนิดนึงค่ะว่าธุรกิจของพี่เนี่ยคือแบ่งเป็นสองแบบใช่ไหมคะ อย่างเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเป็นแฟรนไชส์อย่างเงี้ยเอาเริ่มตัวแทนจำหน่ายก่อนอย่างเงี้ย
ก็ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่พร้อมลงทุนขนาดใหญ่ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีร้าน
อืม อืม
แต่อาจจะมีแบบ ร้านเล็กๆ
อืม
เขาอาจจะประกอบธุรกิจอย่างอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ซื้อของเราเข้าไปแซมบ้าง
อ๋อ อ๋อก็เหมือนเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็กินเปอร์เซ็นต์เอาอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่
และอย่างตัวแฟรนไชส์ล่ะคะ
แฟรนไชส์ก็คือเปิดรูปแบบเต็มรูปแบบของเราเลยก็คือเปิดเป็นร้านจักรยานกรุ๊ปไบค์เลยครับผม
เออ เออ มีกี่ขนาดนะคะ
จริงๆที่เราวางไว้เนี่ยก็คือ1ห้องแถว
อืม
หรือว่าเป็นล็อกสัก4x4อะไรเงี้ยก็ได้แล้วครับ
อืม แล้วอย่างแบบถ้าต้องมีเงินลงทุนสักเท่าไหร่อะพี่
เงินลงทุนอยู่ที่ประมาณ 150,000ถึงประมาณสักไม่เกิน300,000นะครับแล้วแต่ขนาดห้อง
อืม อืม อ๋อก็แล้วแต่
ครับเพราะมันอยู่ที่ค่าตกแต่งมากกว่า
อ่าแล้วปัจจัยอะไรที่จะทำให้แบบว่าร้านเราเนี่ยขายดีอย่างเงี้ยพี่
คือตอนนี้เนี่ย รูปแบบการดำเนินชีวิตอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเอื้อกับการที่ออกกำลังกายค่อนข้างเยอะแล้วก็จักรยานเนี่ยตอนนี้เทรนด์มันกำลังมา
อืม อืม
แล้วข้อได้เปรียบของเราคือจักรยานของเราพับได้เราสามารถ
อืม
ย้ายไปที่ต่างๆได้อย่างเช่นแบบ
อืม
ไปต่างจังหวัด
อืม
เราก็พับใส่หลังรถได้เลยครับ
อืมคือเรียกได้ว่าสะดวกสบายด้วยใช่ไหมคะทีนี้ถามในเรื่องกลยุทธ์การบุกตลาดนิดนึงค่ะว่าเราเนี่ยมีกลยุทธ์เด็ดๆยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับใช่ คือตอนนี้เราก็จะออกบูธค่อนข้างเยอะแล้วก็เราจะมีเริ่มลงสื่อทาง magazine บ้างอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ของเราเนี่ยตอนนี้เราขายผ่านทางพวก
อืม อืม อืม
แบงค์ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น
อืม
คนก็รู้จักแบรนด์เราค่อนข้างเยอะแล้ว
อืม
อย่างตอนนี้คือถ้าสมมติเราเริ่มขยายจุด ตัวแทนจำหน่ายหรือว่าแฟรนไชส์เราค่อนข้างเยอะเนี่ยเราก็จะหยุดเปิดร้านของตัวเอง
อืม
เพื่อให้แฟรนไชส์เราเป็นคนทำธุรกิจต่อเลยครับ
อืม อืมอันนี้ธุรกิจพี่นี่เปิดมาแล้วกี่ปีอะคะ
จริงๆเปิดมาแล้ว2 ปีแต่เราเริ่มมาตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มนิ่งแล้วเราอยากจะแบบขยายให้มันเป็นแฟรนไชส์มากขึ้น
อืม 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 อืม2 ปีนี้ขอถามในเรื่องของการเติบโตในแต่ละช่วงปีอย่างเงี้ยค่ะในแต่ละเดือนเดือนเนี่ยเป็นไง
ก็ แต่ละปีเนี่ยโตขึ้นประมาณ 30% ได้ครับ
โอ้ก็ถือว่าสูงเลยทีเดียวใช่ไหมคะสำหรับการแข่งขันในท้องตลาดเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าตอนนี้ก็การแข่งขันสูงนะพูดถึงเพราะว่าคนอย่างที่บอกไปว่าคนออกกำลังกายเริ่มเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
สูงครับ ครับผม ตอนนี้คือถ้าในวงการจักรยานเนี่ยโอเคมันจะมีหลายแบบ
อืม อืม
แต่ถ้าสมมุตินับเฉพาะจักรยานพับได้เนี่ยส่วนมากตอนนี้ในตลาดจะเป็นพวกมือสอง
อืม อืม
ของเราเนี่ยแทบจะเป็นเจ้าเดียวที่แบบทำการตลาดเรื่องจักรยานพับได้จริงจัง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มาเป็นแฟรนไชส์ของเราเนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่ายังมีแชร์ในตลาดเนี่ยค่อนข้างสูง
อืม อืม
คุณมีสิทธิ์ในการขายเยอะมากครับ
อืมและอย่างในเรื่องของผลกระทบนิดนึงพี่อย่างเช่นเมื่อปีที่แล้วอย่างนี้อาจจะมีวิกฤตน้ำท่วมหรือว่าเหตุการณ์ทางการเมืองอย่างเงี้ยของเราเนี่ยได้รับผลกระทบยังไงบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยฮะ
อืม
ยอดเรายังโตขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
ไม่มีผลเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกเท่าไหร่
อืมเรียกได้ว่าไม่มีสะดุดเลยกิจการของเราก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมาพูดในเรื่องของตัวจักรยานนิดนึงว่าของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่แบบคะ
โอ้ค่อนข้างเยอะคือหลักๆเนี่ยเราแบ่งเป็น 2แบบก็มีเป็นพับได้กับเสือภูเขาแต่หนึ่ง
ค่ะ อืม อื ม
อย่างสมมุติจักรยานพับได้เนี่ยเราก็มีทั้งหมด 4-5 รุ่น
อืม
ให้เลือกใช้อยู่แล้วครับ
อ๋ออ้าวแล้วอย่างนี้ทีนี้จะเลือกยังไงอย่างสมมติบูเป็นผู้หญิงเงี้ยบูต้องการจักรยานพับได้อย่างเงี้ยคือยังไงจะต้องเหมาะกับบูอย่างเงี้ยพี่แนะนำได้ไหม
ก็อย่างสมมุติผู้หญิงส่วนมากจะเน้นตัวจักรยานไซส์เล็กนะครับ12 นิ้วล้อ12นิ้วเพราะว่ามันจะ
อืม อืม
ค่อนข้างเบาพกพาสะดวก ก็ยกขึ้นประมาณแค่10 12 โลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ยกได้เลย อ๋อ และอย่างห้าแบบเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงอะพี่
จะมีตัวทั้งแบบมีเกียร์และไม่มีเกียร์มีโช้คแล้วก็
อืม อืม
ขนาดไซส์บางตัวก็อาจจะแบบเน้นที่แบบสามารถซ้อนท้ายได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วแบบว่าขอถามนิดนึงค่ะในราคาอย่างเงี้ย
ครับ
เริ่มจากถูกสุดก่อนเลยละในร้านพี่อย่างเงี้ยมี
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างตัวถูกสุดเราขายอยู่5,700
อืม
แต่เฉพาะในงานเนี่ยเราลดเหลืออยู่3,790ลดไปประมาณเกือบๆ40%นะครับ
อืม โหถือว่าสูงมากเลยทีเดียวใช่ไหมคะค่ะแล้วอย่างตัวแพงสุดเลยตัวท็อปเลยอะตัวแพง
เยอะครับเยอะครับ ตัวแพงสุดถ้าเป็น จักรยานเสือภูเขาอยู่ที่24,900ก็ลดเหลือประมาณหมื่น
อืม
หกหมื่นเจ็ดอะไรประมาณนี้ครับ
อืมแล้วแบบรุ่นไหนที่คนนิยมที่ขายดีคนที่แบบกำลังอยากจะเล่นจักรยานอย่างเงี้ยอ่าขายดี
ครับ ก็ส่วนมากเป็นจักรยานพับได้ก็เป็นตัวโจซี12
อืม
นิ้วอะครับ
อืมก็คือตัวนี้เลยได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงก็เล่นได้หมด
ใช่เป็นล้อ 12ถูกต้อง
เด็กผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคือได้หมด
เด็กได้ตั้งแต่5 ขวบยันผู้ใหญ่มารับน้ำหนักได้ประมาณ120 กิโล
อืมคุณสมบัติของเขาในเรื่องของวัสดุการสร้างอะไรอย่างเงี้ยพี่ทนทานไหมคะ
ของเราเป็นเหล็กอัลลอยอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเรื่องความคงทนเนี่ยแข็งแรงแน่นอน
อืม
ครับ
อืมของในแต่ละรุ่นเลยแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยบูแอบเห็นค่ะเป็นแบบว่าจักรยานล้อเล็กด้วยเล็กนิดเดียวเอง
อ๋อครับตัวนั้นก็จะเป็นทำจากอลูมิเนียมอะฮะหนักแค่ 5 กิโลครับ
อืม 5 กิโลเอง
สามารถพับใส่กระเป๋าเดินขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยครับ
แล้วทำไมต้องทำล้อเล็กอะพี่
มันเรื่องความสะดวกอะฮะสะดวกสบายสามารถพกพาในแต่ละวันไปกับเราได้ทั้งวันเลยฮะไม่ต้องมีรถก็ได้ครับ
อืม อืม โหพี่อย่างนี้ถ้าอย่างนั้นต้องออกแรงปั่นเยอะดิพอล้อเล็กนิดเดียวอย่างเงี้ย
ไม่ ถ้าเป็นปกติต้องอย่างนั้นแต่ว่าของเราเนี่ยเราจะมีทดเรื่องเฟืองอยู่
มันต้องซอยยิบเลย อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะมีโซ่สองเส้นทำให้ช่วยในการแบบปั่น
อ๋อ
ก็จะกลายเป็นว่าออกแรงปกติขี่ได้ระยะทางเท่ากันครับ
อ๋อ อืม ก็คือเรียกได้ว่าทุ่นแรงกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะทีนี้แบบว่าอยากเห็นแล้วว่าแต่ละตัวเป็นไงบ้างเดี๋ยวพี่ช่วยแนะนำนิดนึงนะ
ใช่ครับ ได้ครับได้
ค่ะพี่อย่างเจ้าตัวนี้นี่เขามีชื่อรุ่นไหมคะ
เป็นโจเซอี12 นิ้วอะครับ
อืม
12 นิ้วก็คือล้อ12 นิ้ว
อ๋อคือนับจากล้อที่บอก12 นิ้วใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ถูกต้องครับ
แล้วทำไมรูปทรงนี้คือเป็นอย่างนี้ปกติถ้าผู้เห็นจักรยานใช่ปะมันจะเป็นคานตรงๆจะไม่ได้คันเล็กเตี้ยๆล้อเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ตัวนี้เราดีไซน์มาพิเศษเพื่อสามารถ รับน้ำหนักตัวนี้เรารับน้ำหนักได้120 กิโล
โอ้120 กิโลเลยเห็นคันเล็กอย่างเงี้ยพี่
ครับผม ครับแล้วเวลาเด็กคันนี้มันสามารถขี่ได้ตั้งแต่เด็กประมาณ6 ขวบ
อืม
จนถึงผู้ใหญ่เลย
ตั้ง120 โลผู้ใหญ่หนักๆก็ขี่ได้สบายอยู่แล้ว
ได้ได้สบายใช่ครับ
อย่างนี้ก็คือซ้อนทงซ้อนท้ายอะไรได้แบบว่าสบายอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างของเราแฮนด์กับเบาะเนี่ยเราปรับขึ้นลงได้ตามสรีระของผู้ใช้อยู่แล้วครับ
แทนนี้ยังขึ้นได้อีก
ขึ้นได้อีกครับ
<laughs> แต่ว่าตัวโครงสร้างของจักรยานนี่คือแบบว่าเล็กใช่ไหมคะแต่ว่ารับรองว่าในเรื่องของการทนทานนี่คือแน่นอนอยู่แล้ว100% ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ ครับ ครับแข็งแรงครับแล้วพับแล้วมันก็จะเหลือไซส์เท่านี้ฮะ
อืม อ๋อตัวนี้คือพับได้
ใช่พับได้ครับ
พับได้ก็จะแบบว่าเป็นไซส์เล็กค่ะคุณผู้ชมต้องเห็นนี่เลยค่ะ
ก็จะขึ้นหลังรถได้สบาย
ไซส์นี้ อืมรับรองว่าเห็นคันเล็กๆอย่างนี้นะคะทนจริงๆ
ครับ
มาดูในคันต่อไปดีไหมคะคันสีดำอย่างคันสีดำค่ะ
ครับผม ก็ถ้าคันสีดำเนี่ยก็จะเป็นโจซอี 20 นิ้ว
อืม
ตัวนี้จะมีเกียร์ด้วย เกียร์เราจะใช้ของญี่ปุ่น
อ้าว อ๋ออย่างตัวมันสักครู่นี้ไม่มีเกียร์เหรอพี่
ไม่มีเกียร์ครับใช่ครับ
อ๋อ ไอแล้วอย่างตัวนี้คือมีเกียร์
อย่างตัวนี้ก็จะมีเกียร์ของญี่ปุ่นของชิมาโน่ฮะซึ่งเป็นถ้าคนที่แบบรู้จักในเรื่องจักรยานอยู่แล้วก็จะรู้เรื่องแบรนด์นี้เพราะเขาขึ้นชื่อเรื่องเกียร์อยู่แล้วครับ
อืมอืม อืม อืมอันนี้มีคือมีทั้งหมดกี่เกียร์นะคะห้า
หกเกียร์ครับ
อ๋อหกเกียร์นับตามฟันเฟืองอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อันนี้ก็พับได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
รับน้ำหนักได้เท่าไหร่อะคะล้อใหญ่
ประมาณ 150ครับ
อ๋อก็จะมากกว่าตัวมาสักครู่นี้นะคะราคาเขาจะแพงกว่านิดนึงไหมพี่
ใช่ครับ แพงกว่านิดหน่อยครับ
อืมลูกค้านี่คือเขาจะเล่นไหมตัวเนี้ยพี่
ก็เล่นค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะแบบอยากไปต่างจังหวัดแล้วขึ้นเผื่อขึ้นเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะเน้นตัวนี้เผื่อไว้ก่อน
อืม อืม อืมอืมอ่ะดูตัวต่อไปเลยดีกว่าไหมคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงแล้วก็จะเป็นตัวไหนค่ะค่ะแล้วอย่างตัวนี้อะค่ะพี่เป็นไงคะ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นนวัตกรรมก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นจักรยานพับได้ซึ่งเล็กมากๆพอพับแล้วเนี่ยไซส์จะเหลือแค่นี้
อืม จะเหลือเหมือนอะไรก็ไม่รู้แล้วตอนเนี้ย
ใช่แล้วเราก็จะมีกระเป๋าใส่ให้
อ๋อ
เราสามารถพกพาไปได้เราในระหว่างวันเลยครับ
แล้วน้ำหนักเขาอย่างที่บอกคือ5 กิโลเท่านั้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับแต่ว่ารับน้ำหนักได้ประมาณ100 กิโลครับ
โอ้ยแสดงว่าโครงสร้างเขาเนี่ยดีมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วเบาเพราะว่าทำมาจากอลูมิเนียมทั้งคัน
อืมแล้วทำไมต้องผลิตเจ้าหน้าตาแปลกอะไรอย่างนี้ขึ้นมาคะ
ก็สำหรับคนที่แบบว่าอาจจะไม่มีรถ
อืม
แต่ว่าต้องการแบบ ไปใช้ประจำวันอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะต้องพกติดตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ใส่กระเป๋าได้เลยขึ้นรถไฟฟ้าลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม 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 คือตอนนี้คือยังเห็นได้น้อยใช่ไหมคะตอนนี้มีการเปิดตัวมากน้อยแค่ไหนบ้างแล้วอะคะใน
ใช่ครับใช่ ครับผม คือ
อืม
ตัวนี้เนี่ยจริงๆเราเริ่มขายกันมาประมาณปีสองปีแล้วครับแต่ว่าเรายังไม่ออกมาวงกว้าง
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเห็นแล้วเนี่ยโหยเท่อะอย่างนี้ใช่ไหมอย่างบอกอย่างเงี้ยเขาก็แปลกอะใช่ไหมจะไม่เหมือนใครใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ตัวนี้จะไม่เหมือนจักรยานทั่วไปแล้วฮะ
อืมแต่ส่วนมากแล้วบัวต้องเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
ก็มีผู้หญิงขี่นะครับแต่ส่วนมากจะเป็นผู้ชายครับ
อ๋อเหรอมีผู้หญิง อืมตัวนี้คือเห็นหน้าตาอย่างเงี้ยราคาไม่ได้แพงพี่คิดด้วยเท่าไหร่อะ
ใช่ ตอนนี้คือจริงๆราคามัน4,900แล้วเราลดเหลือ3,900เองครับ
อืม อืมรับรองในเรื่องของความคงทนเราก็เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าถ้ามีปัญหาอะไรยังไงเข้าเรามีรับประกันที่ศูนย์เราอยู่แล้ว
อ๋อมีรับประกันด้วยกี่หนึ่งปีกี่เท่าไหร่อะ
ถูกต้อง ก็ อยู่ที่ประมาณ6 เดือนนะครับ
อ๋อ6 เดือนก็
แต่หลังจากนั้นคือถ้ามันมาซ่อมโดยที่ไม่มีอะไรไม่ต้องเสียหายเราก็ซ่อมฟรีอยู่แล้วครับ
อ่ะ อืมรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยคือน่าสนใจมากเลย เขารับน้ำหนักไปถึงเท่าไหร่นะคะ
100 กิโลครับ
เห็นตากล้องบอกว่าตากล้องสนใจนี่เดี๋ยวไม่แน่สิ้นงานนี้นะคะอาจจะได้ไปหนึ่งคันเนอะต่อไปไปดูคันต่อไปเลยไหมคะ
ลองได้เลยฮะ
ค่ะแล้วอย่างตัวต่อไปนี้เลยเป็นตัวอะไร
ครับอันนี้ก็เป็น Mountain Bike อะฮะเป็นหมวด
อืม
เสือจักรยานเสือภูเขา
อืม
ภายใต้แบรนด์กรุ๊ป
อืม
ฮะตัวนี้ก็มันจะมีเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบความท้าทาย
อืม
ขี่แบบลุยๆอะครับ
อ๋อแบบ adventure นิดนึงใช่ไหมคะแล้วอย่างถ้าเกิดแบบผาดโผนอย่างเงี้ยพี่อย่าง
ใช่ถูกต้องครับ
extreme เลยอย่างถ้าเกิดมีลูกค้าเข้ามาเนี่ยขอจักรยาน extreme หนึ่งคันเลยอย่างเงี้ยต้องเป็นไซส์
ก็ ใช่ก็คือแล้วแต่รุ่นนะฮะเรามีตั้งแต่รุ่นระดับแบบไม่ถึงหมื่น
อืม
จนถึงแบบ20,000กว่าอะไรเงี้ยครับ
อืมอย่างอันนี้นี่คือราคาเท่าไหร่อะคะ
อย่างตัวนี้ตอนนี้เราลดเหลืออยู่8,900เองฮะ
อืมจาก
จาก10,000 3,900ครับ
อืมเรียกได้ว่าลดเยอะมากเลยทีเดียวใช่ไหมคะมา
ใช่ครับตัวนี้เกียร์จะ18 speed
อืมเป็นไงคะรับน้ำหนักได้เท่าไหร่
รับน้ำหนักก็พวกนี้150กิโลอยู่แล้วครับ
อ๋อแต่ว่าพับไม่ได้
ทำไม่ได้ใช่ถูกต้องอันนี้ก็ต้องคนที่แบบใจรักจริง
อ่าแล้ว เออพวกแบบชอบออกกำลังกาย
ๆใช่ครับใช่
ขึ้นเขาอะไรอย่างงี้คือได้ไหมคะทุกสภาพ
สบายเลยครับ
ทุกสภาพผิวคือบนพื้นถนนอะไรอย่างงี้ก็สามารถได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ครับผม
โอ้เรียกได้ว่าแบบ แต่ละรุ่นแต่ละอย่างนี่คือน่าสนใจมากเลยนะคะถามใน
ครับ
top 10 เลยอย่างนี้คือลูกค้าเนี่ยชอบมากที่สุดที่เข้ามากับพี่เนี่ยคือต้องซื้อเลยรุ่นเนี้ย
ส่วนมากจะเป็นตัวโจเซอิมากกว่าที่เป็นพับได้เพราะตอนนี้มันค่อนข้างสะดวก
อืม
เขาสามารถแบบนำพกพาไป
อืม อืม
ติดตัวไปได้ครับ
อืมเอาอย่างนี้มาพูดถึงในเรื่องนี้นิดนึงค่ะอยากจะให้พี่นะคะช่วยแนะนำสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านอย่างเงี้ยอยากจะเปิดเป็นธุรกิจแฟรนไชส์นะคะแต่ว่ายังกลัวยังไม่มีความกล้าอะไรอย่างเงี้ยอยากให้พี่ช่วยแนะนำเขานิดนึงค่ะ
ก็ใคร ท่านไหนที่สนใจจะทำธุรกิจใหม่นะครับแต่ว่ายังไม่มีอะไรอยู่ในใจเนี่ยลองให้จักรยานของทางกรุ๊ปไบค์เนี่ยเป็นหนึ่งทางเลือกขอ
อืม
งท่านผู้ชมนะครับ
อืม
คือสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้
อืมอืมแล้วอะไรเนี่ยคะเป็นหัวใจหลักของการทำธุรกิจแฟรนไชส์ที่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีอะคะ
คือจริงๆ จะทำธุรกิจอะไรเนี่ยผมว่าอย่างแรกคือต้องใจรักก่อน
อืม
ขอให้มีความชอบหรืออะไรเนี้ยผมว่ามันจะทำธุรกิจได้แบบ ไปได้ยาวๆครับ
อืมก็คือเรียกได้ว่าหัวใจนี่คือสำคัญเลยถ้าใจเรารักเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
นั่นก็สามารถอยู่ยงคงกระพันแน่นอนกับธุรกิจที่คุณจะทำ
ครับแล้วก็ อาจจะต้องเลือกบริษัทที่เราจะไปทำด้วยอะไรเงี้ยฮะอย่างของเราเนี่ยเราจะไม่ได้เน้นเรื่องแบบ
อืม
กำไรอะไรมากมาย
อืม
เราก็อยากให้แบบว่าทุกคนมีธุรกิจ
อืม
สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองได้ครับ
อืมเอาล่ะทีนี้มีคนสนใจอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับธุรกิจพี่อย่างนี้ต้องทำไงบ้างคะ
ก็จริงๆสามารถโทรมาสอบถามได้ครับ
อ่า แจกเบอร์กันเลยค่ะ
ที่ ได้ครับถ้าโทรมาที่ เบอร์โทรศัพท์นะครับ026622185นะครับ
อืม
หรือว่าโทรเข้ามือถือเลยก็ได้ครับ 0865650004ครับ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจนะคะก็โทรได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะส่วนสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มาค่ะที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับบูในรายการ
ครับผม
ขอบคุณค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมนะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะเพราะสำหรับช่วงหน้านะคะพี่ฮอนจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยในเรื่องธุรกิจใดนั้นต้องคอยติดตามค่ะแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมต้องไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
Hit me up, says she wanna re-up, knows I got the best in town. 'Cause when she get the shivers, she knows that I deliver. I'm the one that holds her down. She's about to break, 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 and I won't let her wait, wait.